สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ขอโทษค่ะที่รบกวน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอโทษค่ะที่รบกวน
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้ เอฟ ซี เฮาแปลความฝันอาจารย์ไปช่วยกันหรืออาจารย์แปลได้ตัวใดคะ
แม่นอยู่ครับพี่แดง ก็คืออาจารย์ต้อยฝันคักเดะ
ค่ะ
ฝันหมดคืนฝันว่าไปฟ้อนไปรำอยู่ อ่า กับคน คนก็เหมือนเพิ่นอยู่เป็นสมัยโบราณนะ เป็นผู้หญิงก็ใส่ชุดไหมสไบงามงามจั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อ
แต่งตัวใส่ทองใส่หยังเต็ม
ค่ะ
บัดนี้พอฝันรำไปรำมาไปแนมเห็นบ้านเมืองเขาคือ คือเป็นหมู่บ้านเก่าเก่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามีแต่คนรวยรวยงามงามเต็ม
ค่ะ
ไปเห็นกบนอนอยู่
อุ้ย
กบตัวบักใหญ่เลยเดะพี่แดง
ค่ะ
บัดแนมไปทางซ้ายก็สามตัวทางขวาก็สี่ตัวผมก็นับเอาเลยเดะ คือหลายแท้
ค่ะ
บัดนี้ก็แนมลงไปในน้ำข้างคันนาเนาะ ก็มีไข่เต็มไข่เต็มลอยขึ้นมา คือเลขศูนย์นี่
อืม
โอ้ยไข่กบคือใหญ่แท้เขาผู้หญิงบอกว่าไข่ไข่กบเดะนี่ไข่กบเพิ่นว่า ผมก็โอ้ยอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านเพิ่นผมว่าจั่งซี้
อืม
อ่า อันนี้ผมก็ฝันตื่นฝันตื่นบัดตื่นลงไปนอนไปไปก็ฝันแต่เรื่องเก่าเก่านี่หมดคืนเลย
ค่ะ อืม
แล้วบัดนี้พอรำแล้วเนาะก็มีคนโยนสร้อยทองโยนแหวนโยนหยังเต็มเลยโยนให้อาจารย์ต้อย บัดนี้ก็เป็นตัวแทนสื่อที่ว่าผมว่าสิดีเดะพี่ อ่า เจ๊แดง
แม่นค่ะ
อืม งวดนี้ก็ถ้าฝันจั่งซี้ได้เงินได้ทองก็เข้าคักเดะงวดนี้
<coughs> คือเก่าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นเข้าคือเก่า บัดนี้บัดฝันจั่งซี้แล้ว เอ่อ กบจักเขาเขาเขาตีแบบใดเนาะ แต่ว่าแต่ว่าภาษาเราเขาก็เอิ้นเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็เลยคิดว่ามาจับลาบเรียงกันแล้ว ก็
ค่ะ
ติดล่างเนาะ
ค่ะ
ติดล่างก็ยังบ่ได้เอาลงให้พี่แดงกับคุณพหัส เอ่อ ติดล่างสี่ตัวมันมีเก้า บ้านนี้ผมย้านมันอยู่เก้าอะนะ เพราะล็อกบนมันบ่มีเดะเจ๊แดง
ค่ะ
แล้วก็รอสี่คู่มหัศจรรย์มาประกบนำจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
อืม
โอ้ติด
ผมก็คิดว่า ผมก็คิดว่าหวยเข้าแล้วงวดนี้ เพราะว่าเคยฝันจั่งซี้แล้วได้คักได้แน่เดะ
ติดล่างเก้าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นติดล่างเก้า เพราะกบอยู่ดินเดะ
อืมอ๋อ
กบอยู่ดินเลย
อ๋อความฝันนี่ติดล่างแต่ว่าเลขเก้าสูตรนี่ก็ติดล่างแม่นบ่คะ
แม่น ติดล่างคือกัน
อ๋อค่ะ
บัดนี้ผมก็เลย เอ่อ ผมก็เลยว่าเอ้ากบตัวนี้คือไข่หลายแท้ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
คนที่เขามาเว้านำผมเขาว่า กบตัวนี้ไข่ตั่วเพิ่นว่า
อืม
มีแต่กบไข่เดะแถวนี้บัดนี้ไข่กบลอยขึ้นมาจากน้ำนะ
อืม
แบบคล้ายๆว่าลอยไอ้ที่มันจมอยู่มันลอยขึ้นมา
ค่ะ
เหมือนเลขศูนย์เลยอะ
สิบ่เก้าศูนย์บ่ก็ว่าไข่ไข่มันต้องเป็นกลมๆอยู่แล้วเนาะอาจารย์
กลมกลมเลยเต
อืม็
มไปหมดบัดนี้ผมก็คิดว่ากบนี่ก็ฝันเห็นกบเทื่อใดนี่ก็เข้าเลยนะเอ่อเจ๊แดงหวยอะ
อืมค่ะแม่น
แต่ถือว่าฝันดีแต่ต้นงวดเลยเพราะว่าเขาก็สิสื่อว่าอาจารย์ต้อยได้หลายพา เอฟ ซี ถูกหลายอ่าเขาก็คล้ายๆว่าทำบุญทำทานผมไปทำบุญทำทานผมก็เอิ้นหาเขาจั่งซี้นะครับ
อ๋อค่ะ
เอิ้นหาผู้ที่มาฝันจั่งซี้เขาก็รำพากันรำมีแต่คนมาต้อนรับม่วนม่วนเหมือนเราไปทุรกันดารแต่กี้ชาวบ้านเขาเล่นรอบกองไฟต้อนรับจั่งซี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อืมเขามาชื่นชมโฮแซวนำ
แม่นม่วน
อืมโมทนาเขามาทะโมทนาบุญนำ
มีแต่ ครับมีแต่คนรุมล้อมเดะ เจ๊แดงมีแต่คนเข้ามาหามีแต่คนมาเกาะแขนเกาะไหล่เกาะมีแต่คนมามาดีใจนำจั่งซี้นะครับ
อืม ค่ะ
บัดนี้พอเพลงแล้วฟึบนี่เขาสิโยนเงินโยนทองมาเลยโยนเงินโยนทองโยนมาให้ผมจั่งซี้นะครับผมก็บ่รู้คือโยน
อืม อืม
<laughs> ผมก็ทุกเทื่อเขาให้นะบัดนี้เต็มไปหมดเลยผมก็ในฝันก็หอบเอาหอบเอาเดะ
เป็นนิมิตที่ดีเนาะอาจารย์เนาะ
ดีดีดีเป็นเป็นนิมิตที่ดีแล้วก็เอ่อคิดว่าหวยนี่เข้าแน่นอน
คิดว่าสิได้ต่องวดแม่นบ่
บ่สี่คู่มหัศจรรย์ก็ฝันครับ
อืมตอนตอนที่มันหลุดน่ะอาจารย์ฝันบ่คะงวดที่เคยหลุดน่ะ
ตอนที่มันเคยหลุดก็บ่เดะครับก็ก็บ่อ่าบางเทื่อฝันก็เข้ามาแทนสี่คู่ครับบางเทื่อสี่คู่ก็หลุดเพราะว่าเอ่อเลขมันมีมีหม้องมาเนาะมันก็ต้องอันนี้ต้องเว้าหลังไมค์เพราะว่าเพราะว่ามันเว้าออกช่องบ่ได้อืม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มันก็หลุดไปพอพอหลุดไปแต่ว่าเราสิมาได้เรื่องเรื่องหนึ่งคือมาได้ฝันแหน่บางเทื่อก็ฝันได้บางเทื่อก็สี่คู่ได้แต่ละงวดมันสิสลับกันจั่งซี้ครับบางเทื่อเลขหกก็เป็นเลขเก้างวดที่สี่คู่มหัศจรรย์ผิดนี่สมมุติว่าเลขหกนี่ก็เป็นเลขเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ
สมมุติเราให้เราให้ไปตัวหนึ่งแต่มันกลับหัวจั่งซี้นะครับ
ค่ะแม่น
อืมก็ถือก็ถือว่าผิดไป
อืมค่ะ
ครับแต่ถ้าไปตรงสัญจรมีหกมีเก้าคืออยู่เลยครับตัวนี้เขาสิคัดพิเศษออกมาให้เรา
ถ้ามันเข้าสัญจรแล้วถ้าเข้าสัญสัญจรแล้วงวดต่อมาสิถูกบ่ตามที่ผ่านมา
แต่งวดนี้ ถูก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 ครับถูกอยู่ครับ
บ่ อ๋อ
แม่น ถูกอยู่
เจ๊แดงสิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวใดน้อล่างนี่
ถูกพี่แดงถูก เดี๋ยวรอ อ่า ส่วน ส่วนสี่คู่ รอตัวประกบเด้อพี่แดง เพราะว่าเลขมาบ่ครบ
อันอัน
เลขมายังบ่ครบ เขากำลัง เอ่อ พิจารณา แล้วเขาสิ ทางทีมงานอาจารย์ต้อยเนี่ย เขาสิเอาเงินให้พี่น้องเมือบ้าน
ค่ะ
คือพี่น้องซุคนที่เราไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพโรงงงโรงงานจั่งซี้
อ๋อ แม่นแม่นค่ะอาจารย์
ครับเป็นเป็นเป็น
สาธุนำ
เป็น
ค่ะ
เป็นสิบ สิบหกที่ ที่เฮนะ
ค่ะ
สิบหกที่เฮแล้วคนมีเงินกลับบ้าน
สาธุให้เห็น ค่ะให้เห็นใจประชาชนให้ได้บุญนำกันเอาคันเขาเฮ็ดได้ก็ดีเนาะคันสาย
ครับ เป็นจั่งซี้ซุเป็นจั่งซี้ทุกปีตั่วพี่
งานอาจารย์
เจ๊แดง
บ่ บ่ค่ะอาจารย์เอางวด
แม่น เป็นจั่งซี้ทุกปี
งวดนี้เราก็ฟันได้ตั่วซั้นเนาะฟันได้เต็มที่เลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะงวดนี้เนาะเอาเต็ม
คันสิว่าชี้ได้เลยมันก็บ่กล้าเว้าเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ท่าให้ เอฟ ซี ท่าเบิ่งช่องเนาะ ช่องพี่แดง ช่องคุณพหัส
ค่ะ
นำ บัดนี้ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะ ก็ ก็คิดว่านะพี่แดงเข้า
ล่าง ค่ะ
เข้าแน่นอน
ล่างได้มาสี่ตัวยังอาจารย์ล่างโอ้โอ้เออเอาไป
อืม ล่าง ล่าง ล่างได้มา ล่างได้มาบ่เหลือตัวหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
เหลือตัวหนึ่งแต่ว่ามันมีเก้า บัดพอมันมีเก้า
เอาเอา
บ่เกินมื้ออื่นก็ได้
ค่ะค่ะเอาให้รอซะก่อนเนาะ
แต่ว่ามันมีเก้าพอมันมี
ให้รอซะก่อน
ครับรอ
รอวันที่หกเนาะค่ะอาจารย์เนาะวันที่หกก่อนเนาะ
ครับ วันที่หกก็ได้ครับ
ค่ะเอาช้าๆ
แม่นแม่น
เอฟซีเพิ่นว่ามันสิดังแล้วสิหารถซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เอาให้ลอตเตอรี่ออกซะก่อนเนาะรอวันที่หกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ วันที่หกก็ได้ครับ
ค่ะ ตอนล่าง
ฝันดีแรงแรง
ตอนล่างติดเก้าไปก่อนติดเก้าไปก่อนส่วนผู้ใดมักตัวใดก็ไปจับได้เก้าเนาะมักลอตเตอรี่
จับไว้เลยครับ
ค่ะ
คือสิฟันเก้าอะครับ
สิอยู่หลักใดน้อคันมาเก้าอาจารย์
ล่าง เก้าเลยผม แต่ว่าผม อืม มักก็มักหลักสิบอะครับ ถ้ามักนะ
หลักสิบนะคะ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งผมบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง อีกตัวหนึ่งยังบ่มา
ค่ะ ค่ะ
มาเทื่อละตัว
หาใส่เอา
ผมก็เลยว่า อ๋อ
หาใส่เอาไปก่อนเสี่ยงดวงไปก่อนเนาะอาจารย์
ก็รอ แม่นแม่นแม่น ครับแม่นแม่นเอาเก้าทุหลักโลดนะ
เสี่ยงดวงไปก่อน ค่ะ
ถ้าสิปานนั้นเนาะ เอาเก้าสุหลัก
ค่ะ
เอฟ ซี บัดนี้ บัดนี้ไอ้ติดล่างมีหนึ่งตัวเนี่ยมันมีสี่ตัวใช่ไหม
ค่ะ
อ่า สี่ สี่ สี่หาง สี่หางเนี่ยคือ คือตอนนี้มาสามก็มีเห็นเก้าแล้ว
ค่ะ
อ่า แต่ว่าเหลืออีกตัว ตัวหนึ่ง ถ้าอีกตัวหนึ่งมามื้ออื่น
ถ้าลงพร้อมกันพู้นล่ะ
เราก็เอามาเรียง
ค่ะ
แม่นแม่นครับ
อืม
แม่นครับ
ถ้าพร้อมกันนั่นล่ะ
วันที่หก
เอาเอาความฝันของอาจารย์กับติดล่างเก้าตัวหนึ่งก่อนความฝันของอาจารย์ว่าย้ำอีกเนาะอาจารย์ย้ำจักหน่อย
ครับ ความฝันนี่ก็คือฝันว่าได้ฟ้อนได้รำ ได้ฟ้อนได้รำ
ค่ะ
คนมาหุ้มมาล้อมหลาย เป็นคนโบร่ำโบราณ ผู้หญิงทั้งผู้ชาย บัดนี้ก็แนมไปก็มีแต่แบบบ้านสมัยโบราณนะ มีกองฟืนกองไฟ มีแตรวง มีหยังจั่งซี้
อืม
บัดอาจารย์ต้อยแนมไปเห็นแล้วกบตัวบักใหญ่หนึ่งเท่าจานนี่ก็เว้าได้
อ๋อ
อยู่ อ่า ทางนี้ผมก็นับมีสามตัว ฮ้วย
ค่ะ
ทางนี้คือมีสี่ตัวคือมาต้อนรับเรา ขนาดเขาเป็นสัตว์อะนะ
อ๋อ เอาก็พอสิจับได้แล้วเด้อาจารย์
อืม บัดนี้ ครับ บัดนี้เห็นอยู่ในน้ำ
ค่ะ
ผมว่าอิหยังกลมกลมลอยขึ้นมา ถามเพิ่น ไข่กบเพิ่นว่า
อ๋อ
คือเลขศูนย์ลอยขึ้นมาบึบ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 ขึ้นมา
โอ้ยให้เอฟ
ที่แนมเห็นนะ
ซีแปลเอาให้ให้ เอฟ ซี แปลเอาบัดนี้เจ๊แดงแปลให้ตามใจอะ
<laughs> ไอ้เจ็ด
ตามใจเจ๊แดงก่อนเดี๋ยวรอวันที่หกเนาะ
ไอ้ ครับ
อันถ้าตามใจเจ๊แดง
แม่นครับ
อาจารย์ว่ากบเก้าสามตัวก็สิเอาไปเก้าสามก่อนแล้วก็เก้าสี่ก่อนตามใจเจ๊แดงนี่นี่แล้วก็เก้าศูนย์ตัวหนึ่งเนาะหรือศูนย์เก้าดีอาจารย์
ครับ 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 อืม ผมว่าถ้าสิเป็นไปได้งวดนี้นะ ศูนย์เก้า ถ้าสิมา ถ้าสิมาล่างเลยเดะ เจ๊แดง
ค่ะ
เพราะว่ากบนี่มันไข่ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาแล้วแล้วก็จั่งแนมไปก็
อืมค่ะ
เขาเอิ้นว่า เห็นเป็นไข่กบ บัดนี้ก็ยังมีกบอยู่ข้างข้างจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ย้านเป็น เป็นศูนย์เก้า แต่ว่าเราก็เนาะ ไปมาอยู่แล้วแม่นบ่ ก็คือกลับไปกลับมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะอาจารย์
ให้หาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
ค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซีตั้งใจจดใจจ่อรออยู่รอเทวดามาโปรด
ครับ
<laughs>
<laughs> มีคนรออยู่บ่ครับพี่แดง
รอหลายในคอมเมนต์ก็ถามหลายในไลน์ก็ถามหลายค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ ครับ ฝันดีฝันดีอยู่ดอก
รอ รออย่างใจจดใจจ่อเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ติดตามช่องช่องอาจารย์เห็นเห็นลงเดือนสกาวเปิดเบิ่งเห็นอาจารย์ต้อยลงความฝันว่าซั่นก็เลยฟังนิดหนึ่งก็เลยมาไลน์หาอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับขอโทษทีพี่แดง
ค่ะ
เพราะ เพราะมื้อนี้ผมก็ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ฝันยังฝันยัง
ค่ะ
เอ๊ะ เรามานั่งนึกเบิดมื้อว่าฝันแล้ว ก็เลยเว้าลงโทรศัพท์พอดีว่างแค่สิบห้านาที
อืม ค่ะเอาโลดอาจารย์เอาเอาเลยเอาเลย
ก็เลยลงไป ก็เลยฟ้าว
บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ขอแต่ว่าเจ๊แดงถูกหั้นเถาะ
<coughs> ครับถูกอยู่แล้วงวดนี้ครับ
<laughs> เรื่องอื่นบ่เป็นหยัง เรื่องอื่นบ่มีปัญหาขอแต่ว่าเจ๊แดงถูกค่ะบ่ได้ห่วง
โอ้ยเจ๊แดงฝันจั่งซี้หลายปีเดะ
ค่ะ
ฝันมาจั่งซี้เทื่อใดบ่ หมู่บ้านก็หมู่บ้านเก่าเก่าเดะ
เก่าก็สิเก่า
บัดฝันเทื่อใดถูกเทื่อนั้น ฝันตัวใดถูกตัวนั้นเลย
อ๋อสาธุอาจารย์ก็ขอให้เข้า
แม่น ครับ
ขอให้เข้าอีก
แต่กี้เห็นเป็น เห็นเป็น อ่า นั่นตั่ว เห็นเป็นงู
อืมค่ะ
เห็นเป็นงูข้างนี้หกตัว ข้างนี้แปดตัว ว่าเว้าถึงแต่กี้เนาะ
อ๋อค่ะ
ออกเจ็ดแปดเต็มเต็มเลย
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด บัดนี้บ่เห็นงู เห็นเป็นกบ บาดนี้มีแต่กบแต่ไก่แต่งูจั่งซี้
อืม เดี๋ยวนึงก่อนมามาตอนรับสามตัวกับสี่ตัวที่อาจารย์
ครับ
บัดนี้บัดนี้ก็สิเป็นไข่กบศูนย์ศูนย์เนาะ ก็สิ
ครับ เห็นศูนย์มันลอยขึ้นมาเดะ
เจ๊แดงกับเอฟซีนี่ล่ะ
ศูนย์มันลอยขึ้นมา
คิดว่า เอฟ ซี ต้องแปลเป็นตัวนี้ล่ะ
ฝาก แม่นแม่นฝาก อ่า เจ๊แดงแปลกับ เอฟ ซี แปลให้แหน่ บางเทื่อผมก็ อืม แปลบ่แม่นน่ะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs>
ค่ะอาจารย์
ขอบคุณหลายหลาย
ค่ะขอบคุณอาจารย์นั่นล่ะเจ๊แดงขอบคุณอาจารย์หลายๆที่มาโปรด ที่มาโปรดให้เจ๊แดงถูก
ครับ
ขอบคุณหลายๆมีบุญคุณ
แต่ว่า เจ๊แดง
ค่ะ
มันสิมีเน้นย้ำฝันอีก แต่บางเทื่อนอนไปฝันอีก เอฟซี
ค่ะ
ก็สิย้านเพิ่นว่าฝันดีแท้อาจารย์นี่ก็สิว่า
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
แต่ว่าก็เนาะ เพื่อฝันย้ำให้มันแม่นขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ค่ะ โอ้ยแต่เจ๊แดงยังเล่นสามสี่อาจารย์เนาะ
ครับ
<laughs> อาจารย์ได้คิดว่าแม่นเล่นไว้เบิดทุกอาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะรบกวนเวลาอาจารย์
ครับเดี๋ยว ครับขอ ครับครับเจ๊แดง
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันความฝันให้เราฟังแล้วก็ เพิ่นมีเลขติดมาเก้าเนาะค่ะแปลใส่กับความฝันก็สิกบก็สิเป็นเก้า มาข้างหนึ่งสามมาสี่ตัวสามตัว เนาะก็สิแปลใส่อย่างเดียวคือเก้าสามเก้าสี่กบไข่ไข่ก็สิเป็นศูนย์ก็สิศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ ซื้อกลับนำเนาะค่ะ คุณผู้ชมนี่คือเลขล่างนะคะแต่กับวันนี้อาจสิออกบนบนหรือสิออกล่างพิจารณาแล้วแต่ดวงของเราเลขเพิ่นถูกแต่ว่า หกหนึ่งเขาเจ้าบ่ซื้อล่างโอ้ยแต่เสียดายนำ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เหลือใจอยู่บางคนน่ะซื้อแต่บนเจ๊แดงล่างบ่ได้ซื้อหั่นนี่นี่ล่ะดวงของคนเฮาค่ะท่านผู้ชมเอาเข้ามาแล้ว ก็ฝากครีมเนี่ยค่ะครีมหนึ่งชุด พันหนึ่งร้อย บาทลดราคาจัดโปรอยู่คือกันค่ะโปรในเดือนธันวาทุกปีสามปีแล้วที่เฮาจัดโปรเดือนธันวาเนาะค่ะแล้วก็สิบสองออยพัดนี่บำรุงสายตาบำรุงทุกส่วนในร่างกายแต่ว่าเน้นที่ดวงตาฝ้าฟาง น้ำแสบตาน้ำตาไหลเป็น น้ำตาเป็นขีดตาเนี่ยเหมือนเศร้าเนาะค่ะแก้ได้แล้วก็ ตาฝ้าฟางที่จะพาน่ะจะสามารถบ่ได้ผ่าได้เนาะตามที่เพิ่นกินมาที่บอกเล่ากันมา แล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูก กระดูกผุกระดูกพรุน ป้องกันไว้ค่ะก่อนที่เราจะกระดูกผุกระดูกพรุนในตอนแก่เนาะแล้วก็แก้ปวดกระดูกปวดตามข้อปวดเกาลดบวมของเกาเนาะค่ะผู้ใดบ่เป็นเกาก็กินได้ค่ะเพราะว่าบำรุงกระดูกเฮาบ่ให้กระดูกเสื่อม บ่ให้กระดูกผุข้างในมันสิแตกร้าวง่ายเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอท่านผู้ชมโชคดีนอนคิดหาวิธีหาตัวเลขมาติดเก้าค่ะ เนาะอาจารย์ต้อยก็ฝันจังที่เราให้มาให้เฮาฟังนั่นล่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ต้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเจ๊แดงเบิ่งคลิปเจ๊แดงเนาะค่ะขอบคุณนะคะคนที่สั่งซื้อสินค้าเจ๊แดงค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเจ๊แดงขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ